มาดูครับนี่คือในฟาร์มนะครับ ในปางนะฮะ นี่เราให้ดูนะครับ นี่คือปางช้าง อยู่แบบสบายๆนะครับ ช้างเชือกไหนเดินก็เดินไป นะครับ ช้างเชือกไหนยังไม่มีแขกนั่งก็ ถ่ายรูปไป นะฮะ ใครบอกว่าช้างอยู่ในปางช้างแท็กซี่ลำบาก ก็ดูเอานะ ภาพมันก็ฟ้องมันก็เห็นอยู่นะครับ หลายคนก็ บอกว่าทรมานน้องช้าง ก็ดูเอาครับ กินอิ่มนอนหลับอยู่ดี มีเงินเดือน นี่คือช้างในปางครับ ถ่ายรูปเสร็จก็เดินครับ ช้างไหนยังไม่มีคิวก็เดินเล่นไป กินหญ้าไป ช้างไหนมี
ไม่มีควานนะครับผม ไม่มีควานก็ลูกค้าเข้าไป ถ่ายรูปไปเล่นด้วยได้นะครับผม พังสุนิสานะครับหรือจริงชื่อจริงชื่อแม่สองสีนะครับผม นี่นะครับ เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับผม นะครับ ครับผม ควานนอนอยู่นี่นะครับผมนะครับ ให้ลูกค้าเข้าไป หาได้สบายเลยนะครับผมไปถ่ายรูปได้นะครับผม นี่ครับ นิสัยดีมากเลยนะครับผมเชือกนี้ นะครับผม เดี๋ยวลูกค้ามานะครับผมมาหาแม่สุนิสาเราเต็มเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวลูกค้าไปถ่ายรูปนะครับผม
C'est vraiment indiscipliné. Dépêche-toi. Arrête de faire le gueule là.
ครับ ลูกค้าชอบมาถ่ายรูปกับแม่สุนิสานะครับผม นะครับเป็นช้างที่นิ่งนะครับนิสัยดีนะครับผม ครับเป็นชาวต่างชาตินะครับผม ครับลูกค้ากลับแล้วครับผม